ในช่วงของ C-SITE Focus พิกัดข่าวนะครับ ติดตามภาพการปรับตัวในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับจากภาพพลเมืองนะฮะอย่างพี่น้องชาวเลอูรักลาโวยนะครับฝั่งทะเลอันดามันปีนี้นะฮะเขาต้องมีการปรับตัวนะครับในช่วงของการประกอบพิธีลอยเรือครับซึ่งถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่สืบทอดกันมายาวนาน คุณวิภาพรครับเขายังไม่ยกเลิกการนะฮะแต่ว่าจะลดจำนวนผู้จัดการลงนะครับ
ใช่ค่ะ พิธีลอยเรือของพี่น้องชาวเลและกระโวยเนี่ยส่วนใหญ่จะจัดขึ้นในช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ทีนี้ปีนี้ไม่ยกเลิกเพราะอยากจะสืบทอด แต่ว่าจะมีมาตรการเยอะแยะเลยค่ะ แต่ความน่าสนใจคุณธีรเดชคุณอนุสา คือพอเป็นชุมชนชาวเลเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางออกไปไหนนะคะ ดังนั้นพิธีกรรมแบบนี้ยังพอจัดได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้นอกเหนือจากพิธีกรรมลอยเรือของชาวเลจุดแรกค่ะ เราไปดูภาพการป้องกันตัวเอง และการทำงานอย่างหนักหน่วงของพี่ๆอสมนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่เราจะรายงานกันทุกวันเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆอสม แล้วก็ทุกๆคนค่ะ ที่ตอนนี้พยายามหามาตรการในการป้องกันตัวเองและชุมชนนะคะ จุดหนึ่งค่ะ ลองดูภาพจุดนี้จากลำปาง คุณอนุพงษ์ตาจีนะนะคะ ปักหมุดรายงานจากลำปาง คือคุณอนุพงษ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ลำปางด้วยนะคะคุณผู้ชม จุดนี้ปักหมุดจากบ้านศรีหมวดเกล้าตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางค่ะ คือที่นี่เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่นะคะ ตามรายงานบอกว่ามีครัวเรือนอยู่สักประมาณ 600 กว่าครัวเรือนค่ะ แถมมีประชากรแฝงอยู่เยอะ มีทางเข้าออกชุมชนก็แยะเหมือนกัน คือมีหลายทางเลยนะคะคนในพื้นที่เขาก็เลยสร้างมาตรการจัดระบบชุมชนในช่วงโควิด -19 ค่ะ ทางทีมอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีหมวดเกล้าเขาทำหน้าที่สื่อสารให้ความรู้กับคนในชุมชน เรียกง่ายๆว่าเป็นแกนกลางในการช่วยประสานความรู้เรื่องการป้องกันโควิด -19 ค่ะ
นั่นการสื่อสารของเขาเขาจะใช้ทางช่องโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ทางไลน์แอปพลิเคชันหรือทาง Facebook โดยเฉพาะปีน้องอสมเขาเนี่ยเขาจะให้ความรู้ผ่านไลน์แอปพลิเคชัน เพื่อเป็นมีอาวุธในการป้องกันตัวแล้วก็ความรู้ในการลงไปเคาะประตูบ้าน ให้เจ้าบ้านเปิ่นตระหนักปัจจัยตื่นตระหนกนะเจ้าให้เปิ่นตระหนักในการป้องกันตัวให้เปิ่นรอบรู้ในการป้องกันโควิดในครอบครัวแล้วก็คนในครอบครัวเปิ่น
อย่างที่พี่แสงดาวบอกนะคะ อสม.ที่นั่น 4.0 นะคะ เขาคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือเป็นช่องทางออนไลน์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยคุยทางออนไลน์เนี่ยเขาบอกคุยกันแทบทุกวัน ทำความเข้าใจในประเด็นที่เป็นข้อกังวลต่างๆของคนในพื้นที่ ทั้งหมดนี้รูปแบบการทำงานที่เราเล่าให้ฟังนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ก็เป็นการนำบทเรียนของช่วงการระบาดรอบแรกมาปรับใช้คือถ้าย้อนไปการระบาดรอบแรกในที่นั่นเขาออกแบบเป็นคู่มือของชุมชนนะคะเรียกว่าธรรมนูญชุมชนป้องกันโควิด -19 หรือได้อีกอย่างก็คือบันทึกข้อตกลงชุมชนป้องกันโควิดอันนี้น่าสนใจเพราะมันเป็นข้อตกลงที่ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชนทำกันเป็นรูปเล่มแล้วแจกเลยทุกครัวเรือนเป็นคู่มือในการใช้ชีวิตช่วงโควิด -19 นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะให้รับรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรมีการทำงานเชิงรุกแบบนี้ค่ะเคาะประตูบ้านให้ความรู้โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุให้คุณพ่อคุณแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยได้ป้องกันตัวเองลดความกังวลลดความเครียดจากการรับข้อมูลข่าวสารเยอะๆคือบางทีมี fake news นะคะพอผู้สูงอายุอยู่ในชุมชนก็เกิดความกังวลพี่ๆอสม.ก็เข้าไปเอาความรู้ที่ถูกต้องคลายความกังวลให้กับผู้สูงอายุในชุมชนด้วยนะคะการทำงานแบบนี้ทำให้คนในชุมชนเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็ตระหนักถึงโรคที่เกิดขึ้นหลายคนเลยนะคะบอกว่าพอได้ใกล้ชิดกับอสม.ได้ใกล้ชิดกับความรู้เขาก็หันมาดูแลป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ตัวเองปลอดภัยชุมชนก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะอีกหนึ่งภาพของชุมชนค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะคะลองดูภาพจากหมุดนี้กันหน่อยค่ะปักหมุดรายงานจากพื้นที่ภาคใต้เขาบอกช่วงวันขึ้น 13-15 ค่ำเดือน 6 จะเป็นวันสำคัญค่ะที่พี่น้องชาวเลอุรักลาโว้ยฝั่งอันดามันเขาจะมารวมตัวกันแล้วก็ประกอบพิธีลอยเรือ ปีนี้ไปตรงกับช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี้เองนะคะก็ยังมีการทำพิธีลอยเรือเพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์ขอขมาทะเลค่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 แล้วค่ะทำให้พิธีลอยเรือปีนี้มันก็ต้องมีการปรับรูปแบบพิธีการอย่างจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะเป็นภาพของชาวเลบ้านสปัมตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองภูเก็ตปีนี้เขาบอกทำแค่พิธีทำบุญที่ศาลโต๊ะหมอในชุมชนเพียงอย่างเดียวแล้วคนที่เข้าร่วมก็ต้องเป็นคนในชุมชนเท่านั้นค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะลองชมภาพเคลื่อนไหวจากจุดนี้ค่ะ ภาพนี้ที่แหลมตุ๊กแกตำบลรัศดานะคะ ที่นั่นชุมชนตั้งอยู่ห่างกันไม่มากค่ะปีนี้ชาวเลที่ชุมชนแหลมตุ๊กแกก็ต้องควบคุมมาตรการในการจัดงานลอยเรือเหมือนกันทั้งเรื่องการคัดกรองโรคอันนี้ต้องมีห้ามคนนอกเข้าพื้นที่บริเวณงานเลยนะคะทำให้บรรยากาศของงานลอยเรือที่แหลมตุ๊กแกปีนี้มีเพียงเครือญาติของคนในพื้นที่เท่านั้นล่ะค่ะ สำหรับพิธีลอยเรือจะมีเรือหรือว่าที่ชาวเลเขาเรียกกันเป็นภาษาพื้นถิ่นว่าบราฮุกปราจักนะคะ ซึ่งชาวเลจะเอาเส้นผมเอาเล็บ รวมถึงเรือไม้ระกำจำลองขนาดเล็กที่มีเสาตามจำนวนคนในครอบครัวไปใส่เอาไว้ก่อนไปใส่ไว้ไปวางไว้ในพิธีนะคะก่อนจะนำเรือพิธีขึ้นเรือหัวโทงเพื่อนำไปลอยสู่ทะเลค่ะลอยในจุดที่มีการกำหนดเอาไว้ด้วยไม่ใช่ว่าอยากจะลอยจุดไหนก็ได้อันนี้เป็นไปตามความเชื่อเป็นไปตามภูมิปัญญาของชาวเลอูรักลาโว้ย คุณพิพัฒน์สิทธิพงษ์ชาวเลอุลักระโวยชุมชนแหลมตุ๊กแกมีรายงานเรื่องนี้จากศาลโต๊ะหมอประจำชุมชนค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าดาโต๊ะนะครับ หรือโต๊ะ ศาลโต๊ะหมอประจำหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้โต๊ะหมอเริ่มพิธีการแล้วครับ ซึ่งชาวบ้านแต่ละครอบครัวครับเขาจะนำของมาเซ่นไหว้ก็เป็นขนมหัวล้าน ซึ่งข้างในจะเป็นไส้น้ำตาลแดงนะครับ ผสมกับเนื้อมะพร้าวครับ แล้วก็มีเนื้อไก่ครับ เป็นไก่ย่างหรือไก่ทอด ซึ่งมาเซ่นไหว้ในพิธีการนะครับ ประเพณีของท้องถิ่นของชุมชนอุรักลาโว้ยชาวเลครับ หรือประเพณีประจำปีนะครับ ประเพณีลอยเรือนะครับ ในเดือน 6 ของปีนี้ก็ได้เริ่มต้นนะครับ โดยมีการเริ่มพิธีกรรมโดยโต๊ะหมอนะครับณศาลที่เป็น โต๊ะ ประจำหมู่บ้านนะครับ เป็นศาลโต๊ะประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งประเพณีลอยเรือนี่ครับเราจัด ทุกปีครับ ปีหนึ่ง2 ครั้งในเดือน 6 ตามจันทรคติและเดือน 11 นะครับ สำหรับปีนี้ฮะปี 2564 เราได้เน้นย้ำมาตรการของการป้องกันนะครับ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เรา ได้มีการขออนุญาตนะครับ ในการจัดกิจกรรมมาตรการที่ 1 ที่เราเน้นย้ำก็คือ ทุกคนที่จะเข้าร่วมงานในกิจกรรมครั้งนี้จะต้องสวมแมสครับสวมหน้ากากอนามัย 2 ก่อนที่จะเข้าไปครับ ทุกท่านจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิครับ แล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าไปในกิจกรรม อันที่ 3 ครับ เราจำกัดจำนวนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมณบริเวณศาลเจ้าครับ ตัวแทนครัวเรือนละ1คนครับที่มีสิทธิ์จะขึ้นไปข้างบน นอกนั้นใครที่มาเกินจำนวนเราจะให้รอข้างล่างครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของ ทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติพิธีลอยเรือของชาวเลนะคะเขาจะมีกิจกรรมสนุกสนานกันตลอดทั้งวันเลยค่ะแต่ว่าปีนี้ชาวเลหลายชุมชนเขาก็ปรับตัวเพิ่มมาตรการในการควบคุมโควิด -19 แต่ว่ายังคงสืบทอดประเพณีที่งดงามของชุมชนเอาไว้นะคะนอกเหนือจากเรื่องการปรับตัวค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพการให้กำลังใจกันบ้างจากบทเพลงนะคะพิกัดนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างนะคะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพโรงเรียนนะคะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่การเรียนรู้ด้านศิลปะดนตรีและทักษะการใช้ชีวิตของเยาวชนเรียนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่แหละค่ะนอกเวลาเรียนนะคะสำหรับโรงเรียนที่นี่โดยโรงเรียนเกิดขึ้น จากการร่วมมือแล้วก็การก่อตั้งของครูลี่คีตาวารินบุรีร่วมกับผู้ปกครองและน้องๆในชุมชนค่ะล่าสุดเนี่ยน้องๆมีคลิปมาส่งกำลังใจให้คุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเราส่งกำลังใจให้น้องๆและผู้ปกครองที่นั่นก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะทุกคนต้องลดเวลาซ้อมดนตรีลงหน่อยต้องเร่งก่อสร้างอาคารภาวนาหลังใหม่ทดแทนเถียงนามุงจากหลังเดิม คือหลังเดิมนะสภาพทรุดโทรมหลังคารั่ว แล้วก็รองรับการทำกิจกรรมของเด็กๆได้อย่างจำกัดนะคะก็เลยต้องสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ให้ทันก่อนฝนจะมาค่ะ ถ้าสร้างทันเด็กๆก็จะมีพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมภาวนาซ้อมดนตรีแล้วก็มีเรือนนอนอย่างเหมาะสมด้วยนะคะและในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยศิลปินตัวน้อยเนี่ยค่ะเขาก็เร่งมือ สร้างอาคารใช่ไหมคะดังนั้นฝากข่าวบอกคุณผู้ชมแล้วกันค่ะสำหรับใครที่อยากจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนอาคารภาวนาทุ่งกว้างให้กับน้องๆโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างนะคะ inbox เข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทีนี้นอกเหนือจากกำลังใจที่รอคอยคุณผู้ชมส่งไปให้น้องๆเขาก็ส่งกำลังใจมาให้คุณผู้ชมทางบ้านในช่วงโควิด -19 เป็นการร่วมกันแต่งเพลงร้องเพลงส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปด้วยกันลองฟังบางช่วงบางตอนของเพลงนี้ชื่อเพลงก็คืออย่าให้โควิดติดใจค่ะ
3 2 1 action
อย่าทิ้งอย่าปากันเด้อหมู่เฮาชาวไทยยามเพศภัยเข้ามาให้ฮักกันให้แพงกันมาสร้างสวรรค์ที่หายไปความเบิกบานใจให้กลับมาให้เด็กน้อยในท้องนาได้กลับมาลายลำ อย่าให้โควิดมันติดใจเด้อพี่น้องเฮาทั้งหลาย ถ้าใจเสียหายมันก็คือตายทั้งเป็น ให้หมู่เฮาตื่นโตบ่แม่นหมู่เฮาตื่นตุ้มให้รวมใจให้เป็นหนึ่งแล้วลุงอารุณสิกรรมมา แล้วลุงอารุณสิกรรมมา โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
3 2 1ครับอย่าให้โควิด
แหม่ร้องเองคัดเองนักเลงพอนะคะฟังไปก็ยิ้มไปส่ายหัวไปตามน้องๆด้วยนะคะคุณผู้ชมไปติดตามผลงานของน้องๆได้ค่ะผ่าน Facebook โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างมีหลายบทเพลงส่งกำลังใจให้กันในช่วงนี้นะคะปิดท้าย C-SITE Focus เช้านี้ค่ะไปดูภาพของการควบคุมโรคแต่ไม่ได้คุมธรรมดาคุมแบบสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนด้วยนะคะคุณผู้ชมหมุดนี้ค่ะเป็นเรื่องเล่าจากพรมแดนไทยมาเลเซียนะคะ โดยคุณนกค่ะคุณนกบอกว่าท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ก็ยังเป็นโอกาสให้กับผู้ประกอบการร้านค้าที่ด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะตอนนี้เขาบอกมีรายได้เกิดขึ้นจากการประกอบอาหารค่ะแล้วไปส่งให้กับแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซียแล้วต้องกักตัวในช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะแล้วขายเนี่ย ดูเมนูกันแบบสแกน QR code สั่งอาหารจากร้านต่างๆในพื้นที่ ร้านอาหารเขาก็จะทำอาหารใส่กล่องนะคะ ก่อนจะนำไปส่งตามจุดที่กำหนดแบบนี้ค่ะ ตามรอบตามเวลา คนรับเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่กักตัวแหละนะคะ เพราะว่าคนที่กักตัวเขาห้ามออกจากห้องพัก เขาจะให้เจ้าหน้าที่ขนอาหารทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่นะคะ ไปส่งตามห้องของผู้กักตัวค่ะชำระเงินก็ผ่านการโอนเงินแทนการชำระด้วยเงินสดนะคะ วิธีการแบบนี้เนี่ยกักตัวด้วย ได้มาตรการควบคุมโรคด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เศรษฐกิจที่ด่านนอกค่อนข้างจะซบเซา เพราะว่าจุดนี้เป็นพรมแดนแล้วได้รายได้หลักจากการท่องเที่ยวข้ามพรมแดนด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ พูดถึงอาหารทิ้งท้ายสักหนึ่งภาพที่เชียงใหม่เผื่อคุณผู้ชมอยู่กรุงเทพคิดถึงอาหารเมืองเหนือนะคะ ที่เชียงใหม่ค่ะ ปักหมุดนี้โดยคุณชเลฝันดิตผู้ดีนะคะ ปักหมุดมาจากตลาดบ้านท่อตำบลสันพี่ถันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ พาไปสำรวจของกินบ้านเฮาค่ะ อาหารพื้นเมืองตามตลาดท้องถิ่น นี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะคุณผู้ชมพออาหารมันหลากหลายในการกักตัวของเราก็มีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เขานิยมทานอาหารในพื้นที่ภาคเหนือก็จำพวกโปรตีนก็ต้องไส้อั่วนะคะ แคบหมู จิ้นนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งอะค่ะมักจะทานคู่กับน้ำพริกข่าแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นภาพของจิ้นส้มแหนมด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารจำพวกน้ำพริกแห้ง เพิ่มรสให้มื้ออาหาร แต่ทีนี้จากการสำรวจก็มีข้อแนะนำนิดนึงนะคะ แม่ค้าที่ตลาดที่นั่นเขาบอกว่าช่วงนี้ใครซื้อน้ำพริกหนุ่มไปรับประทานเนี่ยพยายามอย่ารับประทานข้ามมื้ออาหาร เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน น้ำพริกก็จะเสียง่ายแล้วก็ส่งผลต่อท้องไส้ของคุณผู้ชมด้วยนะคะ คุณธีรเดชคุณอนุสาคะทิ้งท้ายแบบนี้ให้ทั้งสองท่านหิวค่ะ แล้วบอกนิดนึงว่าถ้าจะลดรายจ่ายได้ดีเนี่ยหลายครัวเรือนเขาบอกซื้อน้ำพริกไปนะคะ มีผักครัวเรือนปลอดสารเคมีอยู่ริมรั้ว อันนี้ก็ช่วยทำให้เหมือนมีอรรถรสได้เดินออกมาเก็บผักนะคะ ในช่วงกักตัวด้วยค่ะ
โอ้เอามานึ่งนะฮะชิ้นส้มใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เคยรับประทานอยู่บ้างอร่อยดี
ไปแล้วค่ะดิฉันหิวค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ